สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาคลิปนี้พี่น้อง คือเก่าพี่น้อง มาแชร์ประสบการณ์อีกแล้ว ช่วงนี้มีแต่แชร์ประสบการณ์อย่างเดียวพี่น้อง อันนี้นี่สำหรับไอ้คนที่ใช้บาร์สั้นนะพี่น้องเด้อ คืออย่างผมนี่แหละ ไอ้บาร์ 11.5 เนาะ ก็คือถ้าโซ่มันยานแบบนี้แม่นบ่พี่น้อง มันตึงไปจนสุดแล้วนี่ มันตึงไปจนสุดแล้ว ปกติแล้วเราต้องตัดโซ่แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่อยากตัดโซ่พี่น้อง เราไม่อยากตัดโซ่ นี่เราก็เอาบาร์ไอ้ 12 นิ้วนี่พี่น้องมาใส่เลย ก็คืออันนี้มันเป็นบาร์ 11.5 แต่ตัวนี้เป็นบาร์ 12 พอเราใช้ไปใช่ไหม ที่แรกแล้วมันก็ตึงอย่างนี้ใช่ไหม พอใช้ไปใช้ไปมันสุดแล้วนะพี่น้อง มันสุดแล้ว แล้วเฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งบ่ตัดโซ่ บ่ติ ขี้คร้านตัด สำหรับคนที่บ่อยากตัดโซ่ หรือว่าตัดโซ่บ่เป็น หรือว่าขี้คร้านตัด คือจั่งผมนี่ก็ขี้คร้านตัดพี่น้อง ก็ผมก็มักง่ายคือว่าแหละ ผมก็ซื้อบาร์ 12 มาใส่เลยพี่น้อง นี่ อันนี้บาร์ 11.5 มันใช้ไปจนโซ่มันยานจนมันสุดแล้วแม่นบ่ เราก็ขี้เกียจตัดโซ่ เฮาก็เอาบาร์ 12 นี่มาใส่เลย นี่ เอามาใส่เข้าไปเลยนี่ นี่ นี่ เรียบร้อยพี่น้อง ตึงเปี้ยะ ไม่ต้องตัดโซ่พี่น้อง กะเวลาเราใช้ไปใช้ไปใช้ไปแม่นบ่ มันยืด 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 เฮาก็เอาบาร์ตัวนี้มาใส่เลย บ่ต้องตัดโซ่ ก็แค่นี้เองพี่น้อง ไอ้สำหรับคนที่ตัดไม่เป็นน่ะเนาะ หรือว่าขี้เกียจตัด เฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้อง ง่ายๆ บ่ต้องไปเสี่ยงที่จะทุบหัวโป้มือเจ้าของเนาะ <laughs> กะคลิปนี้ก็สั้นๆ พี่น้อง มาแชร์ประสบการณ์ มาเล่าให้ฟัง ว่าไอ้ประสบการณ์ที่ผมทำ ผมทำยังไง เทคนิคอะไรดีๆ ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังอีกพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี่ล่ะ